Yo, yo, stand stand
ยกสยามไม่ยอมระเดือเป็นเมืองของไทย ยกสยามยกสยาม
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการยกสยามนะครับ อย่าลืมนะครับร่วมกันภาคภูมิใจได้นะฮะต้องร่วมแรงร่วมใจกันทุกๆจังหวัดนะฮะทุกๆพื้นที่ทุกถิ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นจุดใดนะต้องภูมิใจในความเป็นไทยของเรานะถ้าหากว่าไป ไม่มั่นใจในชีวิตนะฮะไม่มั่นใจในสิ่งของวัฒนธรรมของเรานี่นะก็จะไม่เกิดพลังนะมันต้องมีความมั่นใจมากๆนะฮะแล้วก็ร่วมกันยกสยามนะครับ76จังหวัดประชันปัญญาแต่ตอนนี้2จังหวัดนะฮะอ่างทองกับมหาสารคามกำลังสนุกสนานลุ้นกันอย่างเต็มที่นะฮะในเรื่องราวของบทเพลงนะฮะพรหมลิขิตบันดาลชักพาแม่แล้วจะชักพาให้2จังหวัดนี้เป็นยังไงต่อไปนะฮะพร้อมนะครับหัวหน้าก่อนนะครับ เฉพาะหัวหน้านะครับพร้อม ยกครับ ไม่เหมือนกันครับ ทางอ่างทองบอกว่านิสัยเนี่ยนะฮะผมไม่ได้ลิขิตเอาไว้แต่ทางด้านมหาสารคามนี่บอกโอ้โหสุภาพสตรีบอกความรักไม่ได้ลิขิตเอาไว้เพราะว่าความรักเราจะรักใครก็เรื่องของเรา ลูกทีมเท่านั้นนะฮะแล้วดูคะแนนรวมนะครับ พร้อมนะครับ ยกครับ โอ้โหเอานะฮะมาดูอ่างทองก่อนนะอ่างทองนี่ติ่งขอไข่ไว้2คือความรักไว้2คือเทเหมือนกับคุณโน้ตหัวหน้านะฮะอ่างทองนะครับบอกว่าออกมาแล้วส่วนใหญ่นี่น่าจะเป็นในเรื่องราวของนิสัยที่ผมไม่ได้ลิขิตเอาไว้
สบายสบาย
ทางด้านนี้โอ้โห เป็นก้อนเลยเหมือนกันคราวนี้ข้างหลังนี่เหมือนกันหมดเลยนะว่านิสัยที่ไม่ได้
ไม่ได้ลิขิตหรอก
ลิขิตแต่
ใช่
เกิดจากส่วนตัว
นิสัยไม่ได้ลิขิตคิดว่าอย่างนั้น
เป็นส่วนตัวเพราะฉะนั้นนิสัยนี่เป็นอะไรเกิดกำเนิดขึ้นมาก็แล้วแต่คนคนนั้นไป
มาจากสายพันธุ์
ว่ากันไป
จริงๆแล้วเราอยากจะเทไปที่นิสัยให้หมดเลยนะครับ
โอ้
แต่เราก็เอาหัวหน้าทีม
เอาแค่หนึ่งคือ
ล่อไปเถอะ
มั่นใจมากๆเลย
ครับมั่นใจนิสัยมาก
นี่ชอบให้หัวหน้าล่อ
คือก่อนมา
เพราะฉะนั้นในเรื่องราวของนิสัยที่เราไม่ได้ลิขิตไว้
ไม่น่าจะลิขิต ไม่น่าจะลิขิตครับ
แต่เพราะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความรัก แล้วพรหมลิขิต ก็ขีดให้เราจากไกลเนี่ย
ทางด้านนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของ
ขีดชะตาด้วยนะ
นิสัยเหมือนกันแต่ว่าติ่งคราวนี้ติ่งความรักไว้เยอะหน่อย
เพราะมันต้องวางแผนไงครับเพราะข้อที่3แล้ว
ข้อที่3แล้วสิ
จริงๆถ้าเป็นถ้าผมคิดว่าเรื่องนิสัยนิสัยไม่ใช่พรหมลิขิตนิสัยคือการสืบทอดสันดานจาก DNA ของบรรพบุรุษ บรรพบุรุษเราเป็นคนใจดี นิสัยมันก็จะติดมากับลูกกับเต้าลูกหลาน
อ้าว แล้วถ้าเกิดพ่อเป็นโจรนี่ลูกมีทั้งครอบครัวทั้งชาติตระกูลนี่ก็เป็นโจรหมดเหรอ
คุณจะไปคิดงั้นถ้าพ่อเป็นโจรแม่เป็นโจรแล้วคุณ
ลูก
แล้วลูกออกมาจะเป็นโจรหรือเปล่าคุณลองสลับกันเลี้ยงสิพ่อเป็นโจรแม่เป็นโจรแล้วก็อีกบ้านหนึ่งพ่อเป็นคนดีแม่เป็นคนดีมีลูกลองมาสลับกันเลี้ยงสิครับ
ครับ ครับ
เอาลูกโจรไปอยู่กับคนดี
เอาลูกคนดีไปอยู่กับโจร
แล้วลูกคนดีก็จะเป็นโจรลูกโจรก็จะเป็นคนเคยฟังเรื่องงูเหลือมกับไก่ไหมคุณปัญญา งูเหลือมฟักไข่ออกมา ฟักไข่ออกมา
บ้านโจรใช่ไหม
บ้านงูเหลือม
พี่น้อยจะบอกว่างูเหลือมไข่ยังไงก็ไม่เป็นไก่
คืองูเหลือมฟักไข่ดันออกมาไปฟักเอาไข่ไก่ไงออกมาเป็นไก่ไก่ก็ไม่กลัวงูเหลือมงูเหลือมก็ไม่กินไก่คิดว่าไก่เป็นลูกอยู่ด้วยกันจนโตงูเหลือมออกไปหากิน ไก่ออกไปหากินไก่ไปเจอหมาป่า หมาป่าจะกินไก่ไก่ก็บอกเฮ้ยอย่ามากินสัตว์โลกจะเบียดเบียนกันไอ้หมาป่าบอกกูไม่ยอมมึง
เพราะมึงเป็นไก่
ไอ้ไก่มึงเป็นไก่กูจะกินมึงไอ้ไก่มันก็นึกขึ้นได้อ๋อแม่กูเป็นงูเหลือมนี่หว่า
กูก็ต้องเป็น
ไก่ก็เลยรัดหมาตายเลย เกี่ยวกับอะไรวะเนี่ย
แล้วมันจะเกี่ยวกับพรหมลิขิตความรักกับนิสัยไหมเนี่ยเอานะครับพรหมไม่ได้ลิขิตในเรื่องไหนนะครับเรื่องของนิสัยหรือว่าเรื่องของความรักนะฮะ คำตอบนะครับจะเป็น1-2หรือว่า3-0คำตอบนะครับ ของ ความรักนะครับ เป็นอ่างทองมาแล้วนะครับน้อยชนะนะฮะเสียงปวดน้อยนะครับเป็นเพลงนะฮะแต่อย่าลืมว่าเพลงทุกๆเพลงก็บอกว่าพรหมลิขิตบันดาลชักพาพรหมลิขิตเรามาพบกันนะฮะ เอ้ามาแล้วฮะมีเรื่องเหตุเกิดขึ้นพรหมลิขิตเป็นคติความเชื่อที่ไทยนะฮะรับมาจากอินเดียเป็นความเชื่อที่มาจากศาสนาฮินดูนะฮะถือว่าพระพรหมได้กำหนดชะตาชีวิตของแต่ละคนไว้แล้วและสิ่งที่พระพรหมลิขิตไว้นะจะถูกสักไว้ที่หน้าผากของคนเลยนะฮะมีอยู่5เรื่องครับ1อายุครับ2จิตใจนิสัยเพราะฉะนั้นเนี่ยพรหมได้ลิขิตไปแล้วคุณจะเป็นยังไงคุณก็เป็นอย่างนั้นนะฮะความเฉลียวฉลาดเพราะฉะนั้น มันก็โง่อยู่อย่างนี้แหละมันฉลาดขึ้นนะฮะ4ฐานะนะครับ5ความรู้สึกในบุญในบาปโดยพระพรหมไม่ได้กำหนดเรื่องความรักหรือเนื้อคู่เลยครับ แต่เพลงนี่ไปพูดถึงเรื่องพรหมลิขิตต่างๆเต็มไปหมดเยอะแยะมากมายโอ้โห เอานะฮะอ่างทองมาแล้ว1คะแนน โอ้ เขาเพิ่งรู้ตัวเองนะฮะว่าเขาเป็นงูเหลือมกระโดดลัดหมาป่าแล้วครับตอนนี้ โอ้โห ยุ่งเลยทีเดียวท่านผู้ชมก็ร่วมสนุกได้นะครับประเทศไทยใจหนึ่งเดียวคาราบาวแดงเชิดชูนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่นะบอกกันเลยนะทุกวันเลยนะอ๋อคำถามแรกเล่นเกี่ยวกับเรื่องนี้เล่นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะส่งมาได้เลยนะครับแล้วก็2รางวัลใหญ่รออยู่นะทุกสิ้นเดือนนะครับทองคำมูลค่า100,000นะครับแล้วก็รถจักรยานยนต์อีก1คันรออยู่นะครับมาดูข้อนี้คะแนนนี้ว่าใครจะได้ไปพร้อมนะครับคราวนี้เราจะมีสิ่งของมาให้ชมนะฮะ มาครับ มาแล้ว ดูดีๆครับ สนใจไหมฮะจะไปดูใกล้ๆก็ได้นะฮะอ้าวเชิญครับคุณเคยดูกระเบื้องหลังคาบ้านคุณไหมครับ แต่พอเจออันนี้ปุ๊บเนี่ยคุณก็มาดูกันใหญ่เลยนะฮะโอ้ยมาดูกันใหญ่เอ้ยดูทำไม
เราก็ไม่เคยขึ้นหลังคาเราดูเฉพาะวันที่เราสร้างบ้าน
ไปดู จะไปสังเกตกันใหญ่เลยทีเดียวท่านผู้ชมดูดีๆนะฮะเราก็ดูกันใหญ่เลย นี่คือ กระเบื้องมุงหลังคาครับ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตรงไหนกระเบื้องมุงหลังคา
เอางั้นกับผมจะพูดให้ตื่นเต้นกว่านี้อีกนี่คือกระเบื้องมุงหลังคาสีแดงครับ ตื่นเต้นยัง
โอ้ยตื่นเต้นจังคุณผู้ชม
เห็นไหมผมบอกแล้วคุณต้องตื่นเต้นแต่ผมเตือนนี้คุณจะตื่นเต้นมากกว่าเลยนะฮะนี่คือกระเบื้องมุงหลังคาสีแดงจากหลังคาแดงของโรงพยาบาล เริ่มแล้วเริ่มนิ่งไปแล้วนะเอ๊ะนะฮะของโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องราวของจิต เนื่องจากในตอนเริ่มก่อสร้างโรงพยาบาลครับอาคารส่วนใหญ่นะฮะของหลังคาทั้งหมดนี้นะก็จะเป็นสีแดงนะฮะเมื่อมองจากภายนอกก็จะเห็นว่าโอ้โหโรงพยาบาลอะไรเนี่ยโอ้โหหลังคาแดงแพร่ไปหมดเลยทีเดียวนะครับเต็มไปหมดเลยนะฮะชาวบ้านก็เลยเรียกว่าหลังคาแดงหลังคาแดงนะครับถามเลยครับว่าหลังคาแดงเป็นชื่อเรียกของโรงพยาบาลเกิดมาพอสมควรแล้วโรงพยาบาลอะไรครับ อ้าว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 เอานะกอไก่โรงพยาบาล ศรีธัญญา หรือขอไข่ โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา ปรึกษาหารือดีๆนะครับเพราะว่าคะแนนนี้นี่
นี่อยู่จิตเวช
จะทำให้ผลของการเล่นเนี่ยชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ
บุญไหลอ่ะไม่ได้ปีนหลังคา
เชิญครับ
สนับสนุนโดย True Move ผงพิเศษตราร่มชูชีพ ไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัย น้ำดื่มตราสยาม
อะไรที่ทำให้เราก้าวต่อไปได้บนโลกที่ยากขึ้นทุกวัน บางทีอาจเป็นคำพูดที่มาในเวลาที่ต้องการ อาจเป็นรอยยิ้มที่มีความหมาย หรืออาจเป็นแค่2 นาทีที่ได้คุยกับใครบางคน True Move มุ่งมั่นพัฒนาเครือข่ายให้ก้าวไกล เพื่อคนไทยทุกคน
ความสนุกพร้อม แต่คุณไม่พร้อม เพราะต้องรอครีมกันแดด 20 นาที ใหม่ Nivea Sun Immediate Protection ด้วย Advanced Physical ปกป้องทันทีที่ใช้ ไม่ต้องรอ 20 นาที Nivea Sun Immediate Protection
ไปไหม ไปดูดีแบบเกาหลีถึงเกาหลีเลย กับทาโร่สาหร่ายเกาหลี ติดตามรายละเอียดที่ taroonline.com ก่อน 15 พฤษภาคมนี้ อยากไปก็กินนะ
เขาสร้างมันขึ้นมาเพื่อกวาดล้างเหล่าร้ายด้วยอาวุธไฮเทคที่พร้อมทำลายทุกสิ่งเร็วกว่าแสงแข็งแกร่งดุจยอดมนุษย์อภิมหาภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟซูเปอร์ฮีโร่ฟอร์มยักษ์แห่งปีไอรอนแมนมหาประลัยคนก่อเหล็ก 30 เมษายน
ไม่ต้องกาว ไม่ต้องคัน ไม่ต้องร้องเจ๊กเจี๊ยก ตราช้างแมมมอสชุดนักเรียนตราช้างแมมมอสทันสมัยใส่ใจคุณภาพ
บอยมาเปลี่ยนหลอดไฟหน่อย
พ่อ เปลี่ยนเป็นหลอดไหนดีอะหลอดไส้หรือว่าหลอดประหยัดไฟซิลเวเนียช่วยโลกร้อน
นี่ยังต้องคิดอีกเหรอ น้ำแข็งขั้วโลกมันท่วมมาถึงคอแล้วเนี่ย ต้องคิดอีกเหรอ
ใช้หลอดประหยัดไฟซีวาเนียลดโลกร้อนเหอะ
จากพลังสนับสนุนของกลุ่มบริษัทเอ็กซอนโมบิลสู่ศักยภาพธุรกิจปิโตรเลียมและปิโตรเคมีแบบครบวงจร เอสโซพลังแห่งศักยภาพพลังงานที่เราภูมิใจบริษัทเอสโซประเทศไทยจำกัดมหาชน
ต้นเปิดเทอมใหม่เสื้อใหม่ ต้นปีใหม่ใส่เสื้อใหม่
ตัวเดิมนี่แม่
ยิ่งซักยิ่งใหม่เพราะเปาไว้ใหม่ยิ่งซักมากครั้งยิ่งขาวมากขึ้นเปาไว้ใหม่
แอร์อะไรประหยัดไฟทั้ง 40% ผมบอกตรงๆว่าไม่เชื่อ
ไซโจเดนกิพัฒนาซูเปอร์ไฮบริดให้ทนทานสูงโดยใช้พลังงานน้ำร่วมกับไฟฟ้าประหยัดไฟสูงกว่าขั้นต่ำเบอร์ 5 40%
เชื่อแล้วครับ
ไซโจเดนกิตัวจริงประหยัดจริง
พูดแล้วขนลุกชันเลย
มั่นใจเครือข่ายคุณภาพนะครับ True Move นะครับลูกค้าของ True Move นะครับที่ใช้บริการเติมเงินนะครับผ่านช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมเงิน True Move นะครับหรือว่าบัตรเงินสด True Money นะครับหรือว่าบัตรสลิปบัตรเงินสด True Money นะครับตั้งแต่ 150 บาทขึ้นไปนะครับ รับไปเลยนะครับ1สิทธิ์นะฮะเติมมากได้รับสิทธิ์มากนะฮะไม่จำกัดจำนวนสิทธิ์นะฮะระบบของ True Move นะครับจะทำการพิมพ์ชิ้นส่วนเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ1สิทธิ์ต่อ1ชิ้นส่วนนำมาจับรางวัลทุกวันนะฮะวันละ1ชิ้นนะฮะทองคำมูลค่า 10,000 แหม เยอะแยะมากมายเลยครับเอาละครับค่ำคืนนี้เยอะๆที่จะลอยไปที่ใครครับมาเลยครับโยนเลยครับ เอาละครับจงลอยมา วาบเอาละครับเอาละครับได้มาแล้วเรียบร้อยอ้าวทางนี้รอก่อนแล้วกันนะครับนี่คือผู้โชคดีนะครับตรวจสอบรายชื่อได้ทางหน้าจอแบบนี้นะครับหรือว่า www.truemove.com นะครับมั่นใจเครือข่ายคุณภาพ TrueMove
สนับสนุนโดย True Move นาทริปดับเบิลยัง ชุดเครื่องนอนซาติน แบรนด์ซุปไก่สกัด ชุดนักเรียนตราช้างแมมมอธ
และช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับน้ำดื่มตราสยามแบรนด์ซุปไก่สกัดผงซักฟอกเปาซอฟชุดเครื่องนอนซาตินและผงพิเศษตราร่มชูชีพครับ หลังคาแดงนะครับเป็นชื่อเรียกของโรงพยาบาลไหนนะฮะกอไก่ศรีธัญญาขอไข่สมเด็จเจ้าพระยาหัวหน้าทีมก่อนนะครับ พร้อมนะครับ ยกครับ ไม่เหมือนกันครับ คุณแก้วอภิรดีหัวหน้าทีมมหาสารคามบอกว่ากอไก่ครับศรีธัญญาครับ คุณโน้ตบอกว่าสมเด็จเจ้าพระยาครับ คนละที่คนละแห่งเลยครับ
อยู่คลองสานเลี้ยวไปตรงวงเวียนเล็ก
คุณรู้จักเพราะอะไรฮะ
ผมไปเยี่ยมญาติ
ไม่ได้ไปอยู่เองเหรอครับ
ญาติผมป้าปีนเสาไฟฟ้าทุกเย็นเลย ต้องไปส่ง
เอาละฮะดูลูกทีมนะฮะคะแนนรวมนะครับพร้อมๆกันนะครับ ยกครับ เอาละฮะมหาสารคามบอกฟรีโหวตนะฮะเดี๋ยว อ่างทองนี่เทเลยนะฮะ คุณเทเลยเหรอเท
โรงพยาบาลศรีธัญญาเนี่ยสร้างทีหลังโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
แล้วไง
ได้ดูหนังหลังคาแดงที่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตเล่น
แล้วยังไง
มันมีป้ายโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนั้นด้วย
เอาละครับมาดูผลนะฮะว่าหลังคาแดงนั้นสุดท้ายแล้วคือโรงพยาบาลศรีธัญญาหรือว่าสมเด็จเจ้าพระยาแต่ว่าตอนนี้อ่างทองเทหมดแล้วนะฮะ คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ นี่ตาโน้ตไปไหนเนี่ย คำตอบนะครับคำตอบนะครับ โรงพยาบาล โรงพยาบาล สมเด็จเจ้าพระยาถูกต้องนะครับ โอ้โหกล้าจริงๆกล้าจริงๆ โอ้โหมาแล้วฮะอ่างทองตีเสมอแล้วนะครับ2 เท่านะครับ
ผมคิดว่าพวกเราแพ้มันมีปัจจัยอยู่สองปัจจัย ปัจจัยที่หนึ่งก็คือว่าเราไม่มีญาติบ้า ปัจจัยที่สองก็คือว่าพวกเราเป็นนักเรียนทุนที่พ่อแม่ส่งไปเรียนความอดอยากที่จังหวัดมหาสารคาม
เรียนเรื่องอดอยาก แม่อธิบายเพิ่มเติมนะหลังคาแดงคือโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยานะฮะปัจจุบันก็ถือว่าเป็นสถาบันจิตเวชศาสตร์นะฮะสมเด็จเจ้าพระยาเป็นโรงพยาบาลจิตเวชแห่งแรกของไทยนะแรกสุดเลยทีเดียวนะฮะเหตุที่เมื่อแรกสร้างโรงพยาบาลต้องทาสีแดงนะฮะเพราะว่างบประมาณในการสร้างโรงพยาบาลนั้นมีน้อยอาคารต่างๆก็มุงด้วยสังกะสีแล้วก็ทาสีน้ำมันเป็นสีแดงเพราะว่าหลังคาสีแดงก็จะตัดกับใบไม้สีเขียวนะฮะซึ่งมีอยู่มาก อยู่ในโรงพยาบาลทางด้านนั้นนะฮะก็ไม่ได้ใช้สีแดงเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่ป่วยว่าเอาพอสีแดงปุ๊บแปลว่าไม่ดีนะอันนี้ก็คือให้มันเกิดบรรยากาศของเฉพาะตรงนั้นพอดีแต่เนื่องจากว่าผู้ที่ป่วยทางจิตไปอยู่กันมากๆก็เลยเป็นสัญลักษณ์อื่นๆต่อไป
มนุษย์เราเกิดมาบ้าทุกคนครับเพราะความบ้ามี500ชนิดที่พวกเราอยู่ในเนี้ยบ้าทุกคน
ครับ
อยู่ที่บ้านนี่ก็บ้าทำรายการบ้ารวยบ้าอะไร
นี่คุณก็ว่าคนที่นี่นั่งอยู่ในเนี่ยนี่ พี่หอยนี่ก็อยู่นะฮะ
ทั้งนั้นละป๋าคนบ้ามี500ชนิด
แล้วนั่นไงบ้าอะไรบ้าบอลนะ
ตอนนี้กำลังบ้าลูกสะใภ้ ไอ้สวยโอ้ยเงาวับ
อย่างนี้ดีกว่านะฮะ ถามเลย คนไหนบ้ามากกว่ากัน พี่ภาษาสั้นๆนะ
ใคร
ใครกับใครอ่ะ
ใครกับใคร
สองจังหวัดนี้
เอาแล้ว
นะ จังหวัดไหนที่มีผู้ป่วยทางจิตมากกว่ากัน กอไก่ อ่างทอง ขอไข่ มหาสารคาม1 นาทีนะฮะข้อนี้ใครจะได้คะแนนเพิ่มเติมนะครับเชิญครับ
คุณมีข่าวดีอะไรเหรอ อารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยนะ อะไรทำให้คุณดูมั่นใจได้ขนาดนี้ บอกได้ไหม อ๋อรู้แล้ว คุณขับฮุนไดนี่เอง ฮุนไดสะท้อนความต่างที่เป็นคุณ
ความหอมที่พาคุณสู่โลกกว้าง Eversense Moisten UV Protection Cologne
เมื่อแผ่นดินถูกรุกรานจากเวทมนต์แห่งจอมมารและกองทัพปีศาจอภิมหาสงครามจึงอุบัติขึ้นเจสันสตราทัม In the Name of the King ศึกนักรบกองพันปีศาจ 24 เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์
ความรักของพ่อเนี่ยนะ ก็เป็นเหมือนกะเพราไก่กับไข่ดาว
แล้วพ่อเป็นอะไรล่ะคะ
กะเพราไก่ไงคะ
แล้วหนูล่ะ
ไข่ดาวไง
แล้วแม่ล่ะคะ
เป็น ข้าวสวย ร้อนๆไงจ๊ะ
ชีวิตเบาๆ ก็สบายสบายซิม dtac Lite คุ้มค่าราคาเบาๆ เดือนละ 100 โทรได้ 120 บาท เพียงนาทีละ 50 สตางค์ตลอด 24 ชั่วโมง สมัครก่อน 31 พฤษภาคมนี้จาก dtac
มาบัลแกเรียครั้งเนี้ยต้องเก่งยิมนาสติกให้ได้
เขาว่าครูเป็นแชมป์ตั้งหลายปี
กลัวจะงักจนสอนไม่ไหวอะสิ
เฮ้ยครูยังไม่มา สวยเหลือเกิน
คุณครู
กินทุกวันดีทุกวัน ดัชชี่ดีมีประโยชน์
ป๋องโหลด MP3 ให้แม่หน่อยสิ แม่ทำไม่เป็นอ่ะ เคยสนใจบ้างไหม นี่มันไม่สวยเลยใช่ไหมล่ะ ท้องหลายใช่ไหม อ๋อ จะมีเพิ่มใช่ไหมอ่ะไม่เลิกกับเจี๊ยบแต่จะมีเพิ่มใช่ไหม
ไปแต่งตัวเอาบัตรประชาชนไปที่อำเภอไปหย่ากัน
เอาละเอาละแค่โหลดเพลงอย่าทำเป็นเรื่องใหญ่โซเคน DVD ใหม่ โหลดเพลงเข้าเครื่องเล่น MP3 ได้ง่าย
PTT B5 Plus มี 5D ที่รถต้องการ 1. เครื่องสมรรถนะดี 2. ดีกับเครื่องดีเซลทุกระบบ 3. เครื่องสะอาดดี 4. เครื่องทำงานดี 5. มั่นใจใช้ดี PTT B5 Plus จากปตท.
สนับสนุนโดยบ้านพฤกษาวิลเลจ ผงซักฟอกเป่าซอฟ คาราบาวแดง หลอดไฟอีฟ สนับสนุนโดย True Move
ช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยนาทริฟดับเบิลยังดูเม็กซ์ดูโกรหลอดไฟอีฟและทรูมูฟครับ แม่น่าลุ้นเลยทีเดียวตอนนี้ตีมาเสมอกันแล้วนะฮะคะแนนที่3นี้จะไปเป็นของใครอุ้ยเสียวไส้เอาหัวหน้าก่อนนะครับพร้อม ยกครับ อ้าวโอ้โห ต่างคนต่างมองไปจุดเดียวกันว่ามหาสารคามนะครับ นะฮะคุณโน้ตก็บอกเขา
ครับ
เขาก็บอกตัวเอง
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
ท้าวบุญไหลเนี่ยเคยอยู่กับผม
แล้วไงฮะ
จากคนดีๆเขาเป็นป่วยทางจิตอยู่ 2-3 ปี
ไม่ข้าจะไม่เป็นก็ได้แล้วข้าจะไปเที่ยวอ่างทองแล้วเป็นขึ้นมา
เขามานี่เขายังไม่หายเลยเนี่ย นั่งตาขวางจะกัดหูคน
โอ้โหตอนนี้หัวหน้าทีมนะฮะออกมาเป็นคะแนนไปทางเดียวกันคือว่ามหาสารคามคิดว่าน่าจะมีมากกว่ากันดูลูกทีมนะฮะและอย่าลืมว่าผลรวมนั้นคะแนนที่3นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดใดนะฮะจังหวัดนั้นนี่แม่ได้มีโอกาสทีเดียวดูลูกทีมนะครับ ยกครับ อ้าวทางนี้เทกลับแล้วครับ โอ้โห เอาหัวหน้ามาบอกป๊บทางนี้เทกลับทั้งหมดเลยบอกที่มองมีมากกว่าอ่างทองนั่นเอง
อ่างทองแน่นอนครับ
อ้าว มันจะไปพลิกขนาดนั้นนะครับ
เหตุผลมันมี2ปัจจัยด้วยกันครับ
หนึ่ง
ปัจจัยคือผมขับรถสายเอเชียผ่านบ่อยผมตรงอ่างทองนี่ผมจะเห็นคนลากกระป๋องข้างทางอย่างนี้ แล้วขากลับผมกลับจากนครสวรรค์มาตรงอ่างทองอีกแล้วครับ
ครับเห็นอะไรครับ
กลางวันแสกๆผมก็ห่มขาวยาวผมยาวอยู่ตรงอ่างทองครับเดินบนเกาะกลาง
ตกลงเขาเทหมดเลยเขามีความเห็นอย่างเงี้ยแล้วทางด้านนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเป็นทางอ่างทองกันแต่ว่าติ่งแบบขอไข่มาธนาคารไม่ต้องเยอะรวมทั้งหัวหน้าด้วย
ที่ ที่คิดอ่างทองเพราะว่าคุยกับท่านรองคุยกับทุกคนเพราะว่าตอนที่เกิดอุทกภัยน้ำท่วมอย่างคุณหยองบอกฮะคนจังหวัดบ้านผมเนี่ยเป็นโรคเขาเรียกเป็นจิตเยอะมาก
จริงๆแล้วลังเลอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าทางนู้นเนี่ย
ถ้าเกิดอ่างทองจริงเขาเยอะกว่านะเขาเยอะกว่านะ
เขาเยอะแต่ว่าที่หลังจากที่น้ำท่วมแล้วครับเป็น
เรารู้ว่าคนสารคามมากกว่าเพราะว่าเขาประชากรเยอะกว่า
เอาละฮะผู้ป่วยทางจิตนะครับ ที่มากกว่ากันนะฮะเป็นจังหวัดใดนะฮะเพราะเราถามถึง2จังหวัดนี้นะฮะอ่างทองกับมหาสารคามนะครับคำตอบนะครับ คะแนนเกิดขึ้นที่ฝั่งใดที่จะมาเป็นผู้ที่นำนะฮะ คำตอบนะครับจังหวัด อ่างทองนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับโอ้โหอ่างทองแล้วนะมหาสารคามนะฮะเทอ่างทองทั้ง9คนเลยทีเดียวนะฮะแล้วทางอ่างทองเองก็คิดว่าอ่างทองเนี่ยมีโอกาสมากกว่าแต่ว่าไม่มั่นใจนะฮะมีผลสรุปออกมาทางด้านนี้นะฮะผู้ป่วยทางจิตนะฮะแบ่งเป็นผู้ที่ป่วยนะฮะผู้ที่เป็นโรคจิตโรควิตกนะฮะกังวลโรคซึมเศร้าปัญญาอ่อนลมชักติดยาเสพติดนะฮะพยายามฆ่าตัวตายนะฮะจากข้อมูลล่าสุดนะฮะระบุนะครับจังหวัดอ่างทองนะฮะมีประชากร 283,943 คน มีผู้ป่วยทางจิตถึง 10,943 มหาสารคามนี่มี 903,000 นะฮะ แต่ว่าผู้ป่วยทางจิต 5,000 กว่า
มีหลุดเข้าไปคนหนึ่ง
นะฮะแต่ว่า นะฮะ900,000มี 5,000 กว่าก็ถือว่าน้อยนะฮะของน้าอ่างทองนี่ 280,000 กว่า นะฮะโอ้โหก็ต้องถือว่ามีเยอะกว่ากันนะฮะ
ผมก็ยังไม่หายดีเนี่ย
และตอนนี้นะฮะมหาสารคามนะครับกลับพลิกกลับมาเป็นนำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเลยนะฮะ3-2 ครับ ดูยังไงก็ยังดูไม่ออกว่าสุดท้ายแล้วใครจะชนะนะฮะตามต่อพรุ่งนี้นะครับยกสยามนะครับสวัสดีครับ
ยกสยามยกสยาม
Yeah.